นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันศุกร์แรม หก ค่ำเดือน เจ็ด ปีเถาะ วันนี้เป็นวันโลกาวินาศนะครับหลีกเลี่ยงการมงคล สีความสำเร็จของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆ สีอับโชคของวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนซ์เงิน ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือโกเมนทับทิมสีชมพูพลอยชมพูหินสีชมพูเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือยอยักษ์รอเรือรอลิงและวอแหวนเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือกอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายขอคนขอระฆังและงองู เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้าง ซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเลขมงคลวันนี้เลขสามเลขเจ็ดและเลขห้า Mindset วันนี้โทมัสอันวาเอดิสันกล่าวไว้ว่าการเป็นอัจฉริยะประกอบด้วยแรงบันดาลใจ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคือหยาดเหงื่อและความภาคเพียร เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ